สมมุติเวลาเราอยากลองสิ่งใหม่จะมีคำพูดในเชิงลบว่าฉันทำไม่ได้หรอกหรือฉันว่าแล้วเชียวว่ามันจะต้องทำไม่ได้มันต้องออกมาไม่ดีแน่เลยคำพูดนั้นน่ะมันจะขวางไม่ให้เราลงมือทำขวางทางเราอยู่แล้วไม่ให้เราเดินไปให้เริ่มจากให้แย้งความคิดเชิงลบนั้นตัวอย่างเช่นสมมุติเราพูดว่าฉันทำไม่ได้หรอกให้พูดแย้งกลับไปว่าจริงเหรอฉันทำไม่ได้จริงเหรอทำไมฉันจะทำไม่ได้ล่ะฉันว่าแล้วเชียวว่ามันต้องออกมาไม่ได้แน่เลยออกมาไม่ดีแน่เลยเปลี่ยนเป็นลองวิธีอื่นดูไหมเผื่อมันจะทำได้ไปหาคนที่เคยทำแล้วสำเร็จแล้วดูซิว่าเขาใช้วิธีอะไรในการทำมันมีทางอื่นอีกไหมที่จะทำให้สำเร็จพอเรารู้สึกตัวแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนคำพูดฉันทำไม่ได้ก็ให้เปลี่ยนเป็นถ้าฉันลองฉันน่าจะทำได้นะมีคนทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันพอเราเปลี่ยนคำพูดสมองของเรามันจะไปสั่งสมองว่าฉันทำได้และเดี๋ยวมันจะเริ่มให้เราหาวิธีการ